ถ้าเป็นแนว vlog ไม่ใช่แนว vlog แนว story เล่าเรื่องแบบเนี้ย ตั้งกล้องนิ่งได้ แต่อย่าไปอยู่ใกล้กล้องนะ ลองอาจจะต้องขยับ
กว้างกว่านี้
ไปเฟรมกว้างกว่านี้เป็น MS
ตัวให้เห็นตัวเห็นครึ่งตัว
ครึ่งตัวหรือ
เนี่ยประมาณที่ เรากำลัง
คุยอยู่
ใช่ใช่เนี่ยประมาณที่เห็นพวกพี่หรืออาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครูอาจต้องใช้เวลาในการจำชื่อจริงกับชื่อเล่นของพวกเรา
ประมาณ 5 วันก็คือจบแคมป์พอดี
นะ คือจะไม่ปิดคอร์สจนกว่าครูจะจำชื่อของทุกคนได้โอเค
ถ้าจำไม่ได้เราก็จะคุยกันไปทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ใช่แล้วเดี๋ยว วันนี้คืนดีครูก็จะโทรไปคุยเล่นในทางเบอร์โทรศัพท์ คุยกัน
เหงาเนาะ
เหงาใช่ <laughs> เพราะครูไม่มีใคร
แบบ inspiration ของหนูอ่ะจริงๆแล้วมีหลายคนมาก เช่นแบบพี่คนนี้ก็ชื่อว่าพี่
เออใช่เรียนศิลป์เกาหลี
พี่ไฮแซ
ฟังภาษาเกาหลีออกยัง
ก็นิดหน่อยค่ะ แต่ว่า หนูจะแบบปกติพูดภาษาไทยหนูก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว แบบภาษาเกาหลี
ชัดกว่า
พูดได้ไหมครับ
วันนี้เธอจะมาบอก how to เรียนรู้ที่ดีขึ้นนะทุกคน รับรองว่าได้ผลชัวร์
อีสองตัวนี้เนี่ยมันเล่นอะไรกันตั้งหนาเนี่ยฉันไม่อยากเป่าแล้วนะเปิดประตูไปทีหนึ่งหัวสะบัดหน้าดังปัง
ถ้าเป็นแนว vlog ไม่ใช่แนว vlog แนว story เล่าเรื่องแบบเนี้ย ตั้งกล้องนิ่งได้ แต่อย่าไปอยู่ใกล้กล้องนะ ลองอาจจะต้องขยับ
กว้างกว่านี้
ไปเฟรมกว้างกว่านี้เป็น MS
ตัวให้เห็นตัวครึ่งตัว
ครึ่งตัวหรือ
เนี่ยประมาณที่ เรากำลัง
คุยอยู่
ใช่ใช่เนี่ยประมาณที่เห็นพวกพี่หรืออาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมี
คือถ้าปรับให้มันเห็นตัวด้วยมันจะเห็นเตียง